เดี๋ยวนี้มีโจทย์ให้อลิน คุณจะต้องเอานะคะ ตัวสกูตเตอร์ตัวที่เป็น F2 เนี่ย Ninebot F2 คันนี้เนี่ยไปซ่อน เราจะให้เวลาคุณเนี่ยสามสิบวินาที แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มตามหา เดาดีกว่าว่าฉันจะหาแกเจอไหม เจอเหรอ อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันนะว่าเจอไม่เจอ เมื่อกี้เนี่ยเราหลอกอลินนะ ให้เอาตัวสกูตเตอร์นะคะ ที่เป็น Ninebot F2 เนี่ยไปซ่อน แต่ว่าหารู้ไหมว่าเราเนี่ยมี Find My นะ เราจะต้องหาอลินเนี่ยเจออย่างแน่นอน เดี๋ยวเดินไปหากันดีกว่าว่านางเนี่ยเอาไปซ่อนที่ไหนกันแล้ว โอเค เดี๋ยวจะเริ่มตามหาอลินกันเลยนะคะ เริ่มจากการเข้าไปที่แอปนี่เลย Find My เราจะเห็นว่าตัวไออุ้มคลิกเนี่ยที่อุ้มตั้งค่าไว้เนี่ยมันอยู่แถวๆนี้แหละ มันอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวอุ้มจะกดนะ ที่เป็น direction นะคะนำทางไปหาเลยว่ามันอยู่ที่ไหนนะ อ่า นี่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 เห็นตรงที่เป็นกุญแจใช่ป่ะ แปลว่าลินเนี่ยต้องออกไปข้างหน้าแน่เลย เดี๋ยวเดิน เดินไปดูก่อน เดินไปดูก่อน คิดว่าอยู่ข้างหน้านี่แหละ คือจริงๆอะถ้ามันเป็นคนละที่เนี่ยมันจะง่ายนิดนึงนะ แล้วก็ขับไปตามรู้ได้เลย แต่ว่าถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย มันอาจจะดูพิกัดเนี่ยยากนิดนึง แต่ว่าถ้าดูจากแมปเมื่อกี้ น่าอยู่แถวนี้ นี่ไงเจอแล้ว อยู่นี่นะอลินแล้วก็ Ninebot F2 เห็นไหมรู้ไหมว่าทำไมเราถึงหาเจอ
ไม่รู้เลยเนี่ยทำไมอ่ะ
เออ เนี่ยเพราะว่าเรามีนะตัวที่เป็น Find My นะที่สามารถบอกพิกัดเนี่ยของตัว F2 เนี่ยได้จากทุกที่เลย อ้าว ถ้าพร้อมแล้วไปรู้จัก Ninebot F2 พร้อมกันเลย และสิ่งทำให้เจ้าคันนี้นะคะ มีความแตกต่างกับสกูตเตอร์ตัวอื่นมากๆเลยก็คือการที่มันมาพร้อมกับ Find My นั่นเอง อุ้มเนี่ยทำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะคะแอปพลิเคชันเนี่ยก็หน้าตาใหม่หมดนะใช้ง่ายมากๆ ที่แอปนะคะ คุณสามารถสั่งเปิดปิดเนี่ยจากตรงนี้ได้เลยนะคะ อุ้มจะเปิดมันก็สไลด์จากตรงนี้พอเปิดเปิดเสร็จปุ๊บนะคะ เราจะเจอกับว่าเฮ้ยแบตเตอรี่เนี่ยของตัวเครื่องอยู่เท่าไหร่วิ่งได้ระยะทางเป็นยังไงนะคะแล้วก็จะมีโหมดเนี่ยสำหรับเนี่ยการขับขี่อื่นๆนะคะ แต่อุ้มอยากให้ลงมาดูที่คำว่า more function ค่ะ กดเข้าไปปุ๊บนะคะ จะเจอกับสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลย อย่างแรกคือมันมาพร้อมกับ Cruise Mode คุณสามารถตั้งค่าได้นะคะ อย่างเจ้าคันนี้เนี่ยมันจะมีนะไฟเลี้ยวใช่ไหมว่าต้องการกดไฟเลี้ยวนะคะ เพื่อให้เข้าสู่ Cruise Mode นะคะ อันนี้เนี่ยอุ้มตั้งค่าไว้เนาะแล้วก็จะมีในส่วนที่เป็น Energy Recovery นะคะ อันนี้ก็เปิดได้ว่าต้องการเนี่ยระดับไหน Walk Mode อันนี้ก็น่าสนใจมากๆค่ะ เจ้าคันนี้มี Walk Mode ด้วยนะ เวลาที่คุณนะคะพาน้องเดินไปนะ ก็จะสุดนะคะที่ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ Charging Limit นะคะ ตั้งค่าได้ว่าต้องการชาร์จเท่าไหร่ Start Speed นะคะ มีตรงนี้ตั้งค่าได้ทั้งหมดเลย แต่สิ่งที่อุ้มอยากให้ดูค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอคำว่า Segway Ninebot Lab กดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะ คุณจะเจอกับ สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือเรื่องของ traction control นะคะ เพื่อไม่ให้แบบล้อมันสไลด์หรือว่าลื่นนะคะ เวลาที่มันออกตัวหรือว่าเนี่ยเวลาที่เราขับขี่ใช่ไหมแต่สิ่งที่อยากให้ดูนะคะ คือด้านล่างตรงนี้ค่ะที่เขียนว่า locating vehicle นะ ตรงนี้นะคะ เวลาที่เรากดเข้ามาเนี่ยให้เราทำการเปิดนะคะ ให้เราทำการ on จากตรงนี้ พอเรา on เสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปที่ Find My ให้ดูนะว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง โอเค ตอนนี้นะคะอุ้มก็เข้ามาสู่หน้า Find My แล้ว แต่บอกก่อนนิดนึงนะคะ ว่าจะใช้ได้กับคนที่ใช้มือถือที่เป็น iPhone เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวรุ่นเนี่ยอุ้มใส่ไว้ให้ว่าตั้งแต่นะคะ iOS ไหนบ้างนะ ทีนี้ต้องบอกก่อนค่ะว่าที่ตัว F2 Series เนี่ยมันจะมี ไอ ดี ของตัวเอง มันจะคล้ายๆกับตัว AirTag เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้ามาที่ Find My เราก็จะเจอกับหน้า item ใช่ไหมอันนี้อุ้มสร้างตั้งชื่อไว้ว่า i อุ้มคลิกนะคะ อุ้มกดเข้าไปค่ะ มันจะสามารถทำอะไรได้บ้าง มันสามารถ play sound ได้ที่ตัวรถจะร้องนะคะ เพื่อเป็นการบอกว่าเฮ้ยฉันอยู่ที่นี่ฉันอยู่ที่นี่เนาะหรือว่านะคะถ้าเราไม่ให้ play sound เนาะเรากด direction ก็ได้นะคะ ตอนนี้น้องอยู่กับอุ้มใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันอยู่ไกลๆนะคะ เราสามารถกด go เพื่อให้นะคะนำทางได้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้น้องอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วนะคะ เพื่อให้เราเดินไปหาหรือว่าขับรถไปหาได้ หรือจะส่งนะคะในส่วนที่เป็น notification ไปก็ได้นะคะ ว่าเฮ้ยให้มันแจ้งนะว่าแบบเฮ้ยมันมีสัญญาณว่าถ้ามันหายไป แล้วก็มีในส่วนที่เป็น lost mode ตรงนี้นะคะ ก็กด enable ได้นะคะ เพื่อบอกว่าเฮ้ยของชิ้นนี้กำลังหายไปอยู่เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะคะ ถ้าผมกด enable นะคะ คุณก็สามารถจะใส่เบอร์ตรงนี้เผื่อว่าใครเจอนะ ก็จะสามารถที่จะแจ้งเนี่ยเราได้เช่นเดียวกันเนาะโอเค อันนี้เนี่ยเป็นความเจ๋งมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าตัวนี้ไม่มี Find My นะ เวลามันหายมันอาจจะหายไปเลยก็ได้นะคะ ใครแบบอุ้มไปยกไปนะ แล้วจะบอกว่าอุ้มไปที่เกาหลีนะคะ อุ้มพบเนี่ยการเล่นนะสกูตเตอร์แบบนี้ค่ะ อยู่กระจายเนี่ยทั่วเมืองโซลเลย แล้วก็มันไม่มีวันหายทุกคน เพราะว่าคุณจะเจอในแอปพลิเคชันแบบนี้นั่นแหละงั้นเดี๋ยวผมพาชมรอบคันนี้นึงแล้วกันนะคะ ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมีการพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้างค่ะ อย่างแรกที่อุ้มชอบมากๆเลยก็คือการที่มันมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ปลายแฮนด์ทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ และจะบอกว่ามันสามารถส่องสว่างนะคะ ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน ดีมากเลยนะทุกคน อันนี้เป็นสิ่งที่เนี่ยชาวนะคะ คนที่ขับสกูตเตอร์ต้องการมากๆเลย อย่างต่อมานะคะเป็นเรื่องของนี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีไฟด้านหน้านะส่องสว่างไกลถึง สิบสามจุดห้า เมตรนะคะ สองจุดหนึ่ง วัตต์นะส่องสว่างเลยกลางคืนนี่สว่างมากๆนะคะ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยขนาดใหญ่นะ สีแดงอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าไฟเนี่ยรอบคันรวมทั้ง reflector ด้วยเนี่ยผ่านมาตรฐาน อี ยู E Mark อีกด้วยนะคะ ก็เรียกว่าได้รับการรับรองเนี่ยจากทางยุโรปเลยทีเดียว อย่างต่อมานะคะที่อยากให้ทุกคนสังเกตก็คือนี่เลย handle ยาวขึ้นมากๆ การที่ handle ยาวขึ้นแบบนี้นะคะทำให้เราจับถนัดมือมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราจับนะคะในการขับขี่ รวมทั้งในการเปิดพวกแบบโหมดที่เป็น Cruise Control อะไรพวกนี้ได้อีกด้วยนะคะ ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นกระดิ่งนะคะ จะเป็นกระดิ่งแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีนะคะตัวที่เป็นที่เบรกนะเราสามารถจะกำนะคะ handbrake ได้จากตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีหน้าจอ แอล อี ดี Dashboard ค่ะ แสดงว่าเอ้ยตอนนี้วิ่งนะคะ ด้วยความเร็วเท่าไหร่ โหมดตอนนี้เป็นยังไงแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะคะ รวมทั้งการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ก็จะแสดงผลตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้สามารถจะเอาของมาเกี่ยวได้นะคะ บางทีเนี่ยอุ้มนะขี่ไปเซเว่นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องมาเกี่ยวตรงแฮนด์ใช่ไหมตัวนี้สามารถเกี่ยวได้จากตรงนี้เลยนะคะ ระบบล็อกเนี่ยเป็นแบบสองชั้นนะคะ ก็เรียกว่าแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะปลดเนี่ยช่วงแรกๆจะปลดยากนิดนึงนะคะ ก็ต้องใช้แรงดึงเอาหน่อยแต่ว่าอุ้มว่าปลอดภัยแล้วก็ safety มากยิ่งขึ้นค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักเนี่ยได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ทีนี้นะเวลาที่เรานะคะพับลงมาใช่ไหมตัวนี้มันก็จะเกี่ยวนะคะ เข้ากับด้านหลังตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง คุยเรื่องล้อนิดนึงแล้วกันนะคะ ตัวนี้ค่ะเขาจะใช้นะเป็นยางลมนะคะ ยางลมตัวนี้เนี่ยจะไม่มียางด้านในนะคะ แล้วจะเขาเนี่ยจะเคลือบสารกันรั่วซึมมาให้นะคะ ยางเนี่ยจะขนาดอยู่ที่ สิบคูณสองจุดห้า นิ้วนะ ก็เรียกว่าสามารถจะขับได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเติมลมยางอีกด้วยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยจะมาพร้อมกับเบรกไฟฟ้านะคะ ส่วนด้านหลังตัวนี้จะมาพร้อมกับดิสเบรกนะคะ ขนาดที่ หนึ่ หนึ่งร้อยสิบ มิลนั่นเอง แล้วถ้าถามอุ้มนะคะว่าอุ้มเอาเจ้า เอฟ ทู คันนี้เนี่ยไปขี่จริงเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าสนุกมากนะ แล้วก็รู้สึกว่าการที่มันอัปเกรดหลายอย่างขึ้นมานะคะทำให้มันขี่ดีขึ้นมากๆเลย อย่างแรกนะคะก็คือเรื่องของการทำความเร็ว คันนี้เนี่ยทำความเร็วได้สูงสุดนะคะ อยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขี่มันนะ แล้วก็เรื่องของการขึ้นนะคะ พวกทางชันต่างๆอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์อุ้มเนี่ยก็ขี่นะคะ ขึ้นคอสะพานก็ได้นะคะ ลูกระนงลูกระนาดผ่านได้สบายๆเลยทีเดียวนะ แล้วก็ตัวเจ้าคันนี้นะคะจะกันน้ำนะอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ส่วนแบตเตอรี่นะคะจะอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ หก นั่นเอง แล้วการที่มันมีนะคะตัวที่เป็น traction นะก็จะเข้ามาช่วยนะคะเรื่องของล้อฟรีได้เยอะมากจริงๆ เบรกเนี่ยเรียกว่าแน่นหนึบเลยนะคะ เบรกปุ๊บนะหยุดปั๊บนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้เราเนี่ยอุ่นใจเวลาขับขี่นะคะ มากยิ่งขึ้นนะ ไฟดีมากๆนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยไฟที่ตัวแฮนด์นะคะ ซ้ายขวาแบบนี้ และแบตเตอรี่ของเจ้าคันนี้นะคะจะอยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ด วัตต์อาวมาพร้อมกับ บี เอ็ม เอส System นะคะ ก็จะช่วยเรื่องของการชาร์จนะ เรื่องของไฟกระชากไฟช็อตอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้นะคะตัวสกูตเตอร์ของเราเนี่ยอยู่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าเจ้า เอฟ ทู ยังไม่สะใจค่ะ ก็จะมีตัว เอฟ ทู Pro อีกด้วยค่ะ ตัวนั้นทำความเร็วได้สูงสุด สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ขึ้นทางชันได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะมีโช้คสปริงด้านหน้ามาให้ มีตาไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาค่ะ แบตจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ วัตต์อาวนะ วิ่งได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ แล้วก็กำลังมอเตอร์ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ สูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อย วัตต์ แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า กิโลกรัมนั่นเอง และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Ninebot F ทู Series ค่ะ ต้องบอกว่าตั้งแต่ผมขี่สกูตเตอร์มาเนี่ยตัวนี้ประทับใจมากๆเลย ชอบการที่มันนะคะใส่ Find My มาให้ อุ้มเนี่ยขี่ไว้ที่ไหนนะคะ ก็อุ่นใจเพราะเราเช็คได้ตลอดเวลาว่ามันอยู่ที่ไหนนั่นเองค่ะ แล้วก็การใส่ไฟเลี้ยวมาให้ที่แฮนด์ทั้งสองข้างนะคะทำให้เราเนี่ยขับขี่เนี่ยได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมทั้งนะตัวยางนะคะที่เคลือบสารกันรั่วซึมมาให้อีกด้วยค่ะ เจ้าคันนี้นะ เอฟ ทู เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท และสำหรับตัว เอฟ ทู Pro นะคะราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง และคันนี้นะคะรับประกันในส่วนของมอเตอร์เนี่ยให้ สอง ปีค่ะ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ปีนั่นเอง ใครสนใจนะคะก็สามารถเข้าไปลองนะคะ ได้ที่ monowheel ในส่วนที่เป็น Headquarter นะตรงบรรทัดทองนะคะ รวมทั้งเนี่ยติดต่อสอบถามเนี่ยไปทางเขาได้เลยนะ รับรองว่าเขาเนี่ยดูแลอย่างดี สมกับความเป็น monowheel แน่นอนนะคะ วันนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ละกัน เดี๋ยวเจอใหม่กันหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ